Science for Teen.
สวัสดีค่ะพี่ดาวคะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
ค่ะพี่ดาวสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะพี่หน่อยก็สบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีค่ะพี่ดาววันนี้พี่ดาวมีเรื่องเกี่ยวกับรางวัลโนเบลจะมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่หน่อยก็ช่วงนี้เข้าเดือนธันวาคมแล้วค่ะก็รางวัลโนเบลเนี่ยเขาก็จะประกาศกันทุกปีนะคะแล้วก็จะมอบรางวัลกันในวันที่สิบธันวาคมนี้ค่ะพี่หน่อย
อ่า ใกล้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังพี่ดาวก็จะมาเล่าว่า ประกาศผลรางวัลโนเบลซึ่งเขาประกาศไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่ากำลังจะมอบรางวัลกันเนี่ย สาขาไหนได้ใครได้แล้วบ้างนะคะแล้วก็ ผลงานอะไรที่สร้างชื่อให้เขาได้รับรางวัลค่ะ ก็มาสาขาแรกเลยนะคะคุณผู้ฟังคือสาขาเคมีค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะคะก็มีอยู่สามคนซึ่งสามคนนี้นะคะก็ร่วมกันวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาโครงสร้างแล้วก็หน้าที่ของไรโบโซมที่อยู่ในเซลล์นะคะในนิวเคลียสของเซลล์ค่ะโดยที่ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะก็เป็น มีสามคนชื่อคุณรามากฤษณะนะคะซึ่งเป็นชาว อังกฤษเชื้อสายอินเดียนะคะมีคุณโทมัสสเตลสจาก ยู เอส เอ นะคะแล้วก็คุณเอดาโยนานะคะจากอิสราเอลนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ จากสาขาฟิสิกส์นะคะก็แบ่งเป็นสองรางวัลนะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณชาวคาวนะคะเป็นคนฮ่องกงนี่เองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งจากการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของแสงในใยแก้วนำแสงค่ะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นของคุณวิลลาร์ดบอยนะคะจากแคนาดาทำงานร่วมกับคุณอีสมิธจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะในการประดิษฐ์วงจรกึ่งตัวนำใน ซี ซี ดี Sensor ค่ะ ส่วนสาขาการแพทย์นะคะสาขาใหญ่อีกสาขาหนึ่งนะคะก็รางวัลที่ได้เนี่ยก็มีผู้หญิงเหมือนกันนะคะหนึ่งคนก็คือคุณอลิซาเบธแบล็กเบิร์นนะคะแล้วก็คุณไกเดอร์แจ็คแล้วก็คุณ โซสแตกนะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะร่วมกันศึกษาว่าเอนไซม์เทโลเมอเรสเนี่ยจะช่วยป้องกันนะคะปกป้องโครโมโซมได้ยังไงค่ะซึ่งทั้งสามสาขานะคะคุณผู้ฟังก็เป็นสาขาเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ นอกจากนั้นรางวัลโนเบลเนี่ยก็ยังมีการประกาศรางวัลที่ใหญ่มากรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ ปีนี้นะคะผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยมีชื่อเสียงมากคุณผู้ฟังคงจะเคยรู้จักก็คือคุณบารักโอบามานะคะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้นำที่มีนโยบายหรือการทำงานที่เกี่ยวกับการจัดการปัญหาระหว่างประเทศได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็น ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลของปีนี้ค่ะพี่หน่อย
ค่ะซึ่งเขาจะเข้ารับรางวัลกันในวันที่
สิบธันวานี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะทั้งหมดก็มีหลายสาขามีกี่สาขาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สาขาใช่ไหมคะ
จริงๆมาอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ดาวไม่ได้เอามาเล่าให้กันฟังนะคะก็คือ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะคือเล่าทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็สาขาสันติภาพค่ะ
ค่ะโอเคเท่านี้คุณผู้ฟังก็โอ้ยตั้งใจฟังจดกันแล้วนี่สาขาไหนจะมาเป็นคำถามเนี่ยนะคะ
นั่นนะสิคะ รางวัลโนโนเบลเนี่ยจะให้รางวัลวันที่สิบนะคะแต่ว่าสำหรับคำถามเนี่ยให้รางวัลวันนี้ค่ะพี่หน่อย
ของรางวัลเป็นอะไรคะ
ของรางวัลนะคะก็เป็นหนังสือว่ากินหวานอย่างไรรักษาโรคมีสองรางวัลค่ะ
ค่ะก็น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของการกินใช่ไหมคะดีดีนะคะจะได้รู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ ทีนี้มาฟังคำถามนะคะ
ค่ะ
คำถามก็มีอยู่ว่าปีนี้นะคะมีผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเป็นประธานาธิบดีอยู่หนึ่งคนคำถามก็คือว่า คนที่ได้รับเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของประเทศอะไรค่ะ
อือหือ
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่หน่อย
พี่ดาวนี่รักคุณผู้ฟังจริงๆอยากแจกมากๆค่ะ
ค่ะ
โอเค
อ้าวยังมีช้อยอีกนะคะ
โอ้โห
ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งคือประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าสองคือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
โอเคค่ะคุณผู้ฟังส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบเหมือนเดิมนะคะก็เริ่มต้นด้วยการพิมพ์เลขเก้าสิบสามค่ะแล้วก็พิมพ์คำตอบเลือกหนึ่งก็พิมพ์เลขหนึ่งเลือกสองก็พิมพ์เลขสองจากนั้นพิมพ์ชื่อตัวเองค่ะแล้วก็จังหวัดของตัวเองที่อยู่นะคะกดส่งมาที่ สี่ห้าห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของการกินหวานรักษาโรคได้อย่างไรจากพี่ดาวและสสวทสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Science for Teen.
อย่าลืมนะคะคำใบ้ที่หนึ่งคือสหรัฐอเมริกาคำใบ้ที่สองคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะพิมพ์เก้าสิบสามก่อนพิมพ์คำตอบหนึ่งหรือสองค่ะพิมพ์ชื่อตัวเองจังหวัดที่อยู่ส่งมาที่ สี่ห้าห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะพี่หน่อยเห็นหนึ่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส มีคนอยากจะฟังเพลงนี้ค่ะ Everyday